สวัสดีค่ะ อันนี้ป้าอ้อยนะคะ ป้าอ้อยทำไส้อั่วปลานะคะทำไส้อั่วปลานะคะทำไส้อั่วปลานะคะ เราจะใช้ปลายี่สกช่วงนี้หมูแพงเราต้องใช้ปลา ก็ซื้อมาเป็นตัวนะคะ อย่างจะเอาสักสิบโลเราต้องใช้ปลาประมาณยี่สิบกว่าโลค่ะ ยี่สิบกว่าโลเราจะทำเนื้อมันก็จะได้ประมาณเก้าโลครึ่ง แล้วแต่ว่า ปลาถ้าถ้าหน้าไข่เราก็จะได้น้อยหน่อย แต่ถ้าปลาไม่ใช่หน้าไข่เขาไม่ใช่วางไข่มันก็จะได้มาก ก็เอาเอาหัวเอาก้างออกเอาเกล็ดออกแล้วก็มาขูดขูดแล้วก็มาปั่น ให้มันเป็นเนื้อปลา ลูกค้า ทานจะได้ไม่ติดคอเนาะ มีส่วนผสมก็มีตะไคร้นะคะ เอามาหั่นนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็เอาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดก่อนนะคะแล้วก็หั่นหั่นแล้วก็ไปปั่น เราก็จะมีไส้นะคะไส้นี่มันเป็นไส้ขมนะถ้าบอกร้านเขียงหมูจะบอกว่าไส้ขม ที่มาทำไส้กรอกไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาล้างก่อนนะแล้วก็ขูดแล้วก็มีใบมะกรูดนะคะมะกรูดนี่ในสวนเอง แล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกงนี่ต้องใช้พริกแกงเผ็ดนะคะแล้วก็จะมีขมิ้นนะคะ ขมิ้นแล้วก็พริกไทยป่นนะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็มีไข่ด้วยแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ก็แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าป้าเพื่อสุขภาพนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลและเราจะไม่ใส่สารกันบูด แค่นี้แหละค่ะ อันนี้วิธีทำนะคะเราก็ปลาเราได้ที่แล้วใช่ไหมนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ก่อนเป็นอันดับแรกอ่าใส่ตะไคร้ ตะไคร้นี่จะทำให้ไล่ลมนะคะทานแล้วจะ ไม่อึดอัดแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะตามมา ก็แล้วแต่ชอบนะคะใส่มากใส่น้อย แต่ใส่มากก็ดีเป็นสมุนไพร แล้วก็ตามด้วยพริกแกงค่ะ แล้วก็จะใส่ขมิ้นนะคะวางบนพริก เนี่ยมันจะดับกลิ่นค่ะทำให้ไล่ลมในกระเพาะด้วยนะคะ ใส่นิดหน่อย แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลทราย บางคนไม่ชอบหวานแล้วก็ อันนี้รสดีนะคะ เราก็จะใส่สักนิดนึงไม่ต้องมาก นิดอย่างหน่อยเดี๋ยวนี้แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยนี่ก็จะทำให้ดับกลิ่นปลา เวลาเราทานมันกินกินปลามันจะไม่ออกอะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าเนื้อปลานี่มันจะไม่เหมือนเนื้อหมูมันจะละเอียดกว่าเราก็ อันนี้ป้าทำนิดเดียวป้าก็จะใส่สักช้อนครึ่งหนึ่งก็ซอสฝาเขียวนี่สักช้อนหนึ่ง น้ำมันหอยนี่ ป้าก็ใส่ช้อนโต๊ะนิดๆแล้วป้าก็จะใส่ไข่ แล้วพอได้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องนะคะเครื่องแล้วเราก็จะยัดอย่างนี้ ใส่เข้าไป ที่ทั้ง ขอบคุณค่ะ